เข้าใจละ มี คนบอกเรานะว่า อย่าใช้มาตรฐานของตัวเองไปวัดมาตรฐานของคนอื่น เพราะมาตรฐาน ของแต่ละคนไม่เท่ากัน เราก็ ไม่เคยเอ่อ ไม่เคยสงสัยอะ เพราะว่า เราก็คิดว่า เราใช้เอ่อ ความจริงใจ และเอ่อ ความดีของเราอะ เราก็ไม่ได้คิดซับซ้อนอะไร ก็ ทำตัวปกติ ใช้ชีวิตปกติ แต่ มีความรู้สึกว่าสังคมสมัยนี้ ช่างอยู่ยากเหลือเกินเนาะ บางที เอ่อ บางคน เจอกันแค่ไม่กี่ครั้ง ก็ รู้แล้วแหละว่าเขาแบบ คิด อะไรยังไงกับเรา เราก็ถอยออกมา บางคน มันใช้เวลาสามเดือน ถึงได้รู้ว่าคนคนนี้เป็นยังไง แล้วก็แบบ ทีแรกเราก็มีความรู้สึกว่า โห ฉันมาเจออะไรเนี่ย แต่ก็มีคนพูดแบบว่า พูดบอกว่า เฮ้ย เธอหมดกรรมแล้วนะ เธอมีกรรมอ่ะ สามเดือนมันโคตรเร็วเลยอ่ะ เราก็เลยแบบ คิดในทางที่ดีว่า อู้ สามเดือนเร็วมาก ฉันใช้กรรมของเขา ฉันใช้กรรมของฉันละ ต่อไป บายบาย จากคนนี้ ไม่น่าเชื่อ มาเจออีกคนนึง เจ็ดแปดเดือน เรามีความรู้สึกว่า โอ้โห เสียความรู้สึกสุดๆน่ะ คือว่า เขาก็เคยเคยช่วยเรานะ ไม่ เอ่อ เราก็เลยช่วยเขาตอบแทน แต่ก็ไม่คิดว่า การที่เราช่วยเขา ถึงเขาจะบอกว่ามันเป็นผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน เขาก็ช่วยเหลือตัวเองด้วย แต่เราก็ยังพูดกับเขาบอกว่า ถึงเขาจะช่วยตัวเอง แต่ในผลประโยชน์นั้น มันก็เป็นการช่วยเราด้วย เพราะฉะนั้น เราก็อยากตอบแทนเขาคืน เอ่อ โดยที่ช่วยเหลือเขามาตลอด แต่เชื่อไหม ใน ที่สุด ความจริงที่ มากกว่าความจริงก็คือว่า ตลอดที่ผ่านมา เจ็ดแปดเก้า เดือนเนี่ย เขาไม่เคยจริงใจกับเราเลย เขา ไม่ได้ใช้คำว่า เอ่อ เราใช้คำว่าเขาพูดไม่หมด เขาพูดไม่ตรงปก เราก็รู้แหละ แต่เราก็ยังแบบว่า เฮ้ย คนเรามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ถ้าสมมุติเราตีคนเนี้ย สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อ เราคิดว่า ถ้าเราสามารถแบบว่า เอาด้านที่เขาขาดน่ะ แต่ส่วนที่เรามีอ่ะ ไปเติมเต็มซึ่งกันและกันน่ะ มันก็จะกลายเป็นที่แบบว่า ว้าว เราสามารถ อ่า ช่วยเหลือซึ่งกันและกันและเติมเต็มซึ่งกันและกันได้อ่ะ เขาอาจจะขาดบางอย่าง เราก็อาจจะขาดบางอย่าง ด้วยกัลยาณมิตรที่ดีเราอาจจะเติมเต็มกันได้ แต่เชื่อไหมว่า เราให้เขาเต็มที่ แต่สิ่งที่เขาให้เราเหรอ มีแต่ <laughs> บอกได้เลยว่า พูดไม่ออกอะ ถึงรู้ว่าเขาไม่เต็มที่กับเรา เราก็ยังแบบว่า เขาเคยช่วยเรา แล้วก็เต็มที่ต่อไป แต่ แต่ถึงจุดจุดหนึ่งเชื่อไหม แค่เรื่องเล็กๆ ที่ เอ่อ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แค่เรื่องเล็กๆ ทำให้ความคิดที่เขามีทั้งหมดน่ะ มันออกมาเป็นข้อความ โดยที่เขาจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ แต่เรามีความรู้สึกว่า โอ้โห เขาวางแผนมา เจ็ดแปด เดือนแล้ว อันนี้คงไม่ใช่ว่าเพิ่งมาพูดเพิ่งมาคิดได้อย่างนี้หรอกเนาะ เรามีความรู้สึกว่า โลกสมัยนี้อยู่ยากต่อไปเนี้ย จะทำอะไรก็คงจะต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้ แล้วก็ถือว่าครั้งนี้มันเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่เลยแหละ ที่ เอ่อ ต่อไปจากเนี้ย เราต้องเอามาใช้พัฒนาความคิดและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นว่ามาตรฐานของแต่ละคนน่ะไม่เท่ากันแล้วการที่ไปให้ใจ เอ่อ กับใครอ่ะ ต้องยับยั้งชั่งใจไว้บ้าง ไม่ใช่ว่ามาตรฐานเราเป็นแบบนี้ เราก็คิดว่าทุกคนจะเป็นเหมือนเรา แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ เอ่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็คิดว่าถึงจะเป็นแบบ เหมือนเรื่องสามเดือนอะ ถึงจะเป็น เจ็ดแปด เดือน เชื่อไหม มันก็เป็น เอ่อ อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ใช้ไอ้ ไอ้คนที่ สามเดือนที่เคยทำไม่ดีกับเราอะ แล้วก็บอกว่า อ๋อ คนนี้เหรอ เจ็ดแปด เดือน ไม่เป็นไร มันเป็น มันเป็น เราอาจจะไปติดค้างเขาเมื่อชาติที่แล้ว ชาตินี้เราก็เลยต้องชดใช้เขา แต่แบบว้าว แค่ เจ็ดแปด เดือนเอง คนอื่นน่ะ เขาแบบเป็นปี เป็นสองปี เป็นสามปี เป็นสี่ปี เป็นห้าปี หรือว่าบางคนน่ะ ต้องชดใช้กันเป็นสิบปีเลยนะ เราก็มีความรู้สึกว่าแค่ เจ็ดแปด เดือน มันชิล มันผ่านมาแล้ว ต่อไปมันต้องดีขึ้น ให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ move on ไปทำอย่างอื่น อย่า อย่ามาจมอยู่กับเรื่องแค่นี้เลย ชีวิตมันยังอีกตั้งยาวไกล ไปทำอย่างอื่นที่มันมีสาระ ไปทำงาน ไปทำ เอ่อ อย่างอื่น คืออันไหนมันยังทำไม่ได้ ก็ยังไม่ต้องทำ อันไหนที่เข้ามาแล้วทำได้ ก็เดินหน้าลุยเต็มที่ อย่าให้เรื่อง เอ่อ เรื่องที่มันผ่านเข้ามาที่ทำให้เราเสียความรู้สึกแล้ว เอ่อ ให้มันจมอยู่กับตรงนี้ ก็ขอให้ทุกคนที่แบบว่าอาจจะมีประสบการณ์ที่คล้ายๆกัน หรือว่าบางคนอาจจะเจอเรื่องที่เล็กกว่าใหญ่กว่า ก็ขอให้สู้ๆเหมือนเรานะ เราก็สู้ๆเหมือนกัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ สู้ๆ